มาหม้อหุงข้าวบ่นั่น
ตามติดชีวิตแบกกุ้ง ตามติดชีวิตแบกกุ้งครับ แน็ก 25 โล เก็บของห้างขายแล้วครับบัดนี้ <laughs> เอา สิได้จักบาทเนาะ เก็บของห้างขายแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ หาเงินซื้อขนมแล้ว เก็บเอาพุ้นนั่น ท่อพญานาคก็แบกเอา นั่นแม่ได้บ่ นั่นแบกได้บ่ ได้จักบาทเนาะ หม้อหุงข้าวก็เอาไป ถือไป หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว มาไป เออ ได้จักบาทเนาะ เนาะ เอาละครับ ได้จักบาทเนาะบัดนี้ อ้าว หมาบ่กัดดอกยาย มีอีกบ่ของห้าง มาหลวง เดี๋ยวแต่อันเสียสมๆ มาละ สั่งกิโลโลดนี่ เอา
นี่ไง เอาไว้ให้แล้วเสีย
เอาเรียก เรียกให้ เรียกให้ยายเดียว
บ่สิเรียกเขาดอกว่าให้ยาก
เอามาลุ้นครับว่าสิได้จักบาทเนาะ นั่งลง
จะบาท
ฮะ
ก็จะบาท
เอามาลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้นว่าสิได้พอ 5 บาทบ่ เอา
โทรทัศน์ห้างบ่มีสิ
มีโทรทัศน์ห้างบ่
โทรทัศน์ห้าง
มีโทรทัศน์ห้างบ่
บ่มี
บ่มี โอ้ย พุ้นท่อพญานาคไปแบกมา
เอาอะไรนะ
มันซื้ออยู่บ่ยายท่อพญานาค
ซื้อตัว
ไปแบกมาไป
ว่าห้างว่าซื้อเลย
พุ้นท่อพญานาค
เหลือห้างว่า
นั่นนั่นนั่นพุ้น
มันหนัก
ไปแบกมาให้เรา ไป หนักจังได๋ บ่หนักดอก นั่น นั่น พารถไถพุ้นนั่น
พาถึงน้ำ
ไป <laughs> นั่นล้อรถไถ ได้จักบาทเนาะ ไปถ่าเอาเงินเนาะ รับเงิน รับเงินครับ อ้าว รับตังค์ครับ รับตังค์ครับ ได้จักบาทครับ อ้าว อ้าว ลุ้น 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 ได้พอ 5 บาทบ่ อ้าว ได้พอ 2 บาทบ่ อ๋อ โอ่งแดงบ่ขายบ่หัวหน้า นี่ไหม โอ่งแดงขายบ่นี่ ขายบ่ ขายบ่ ขาย โอ้ย จังว่าแต่สิเอาหยังใส่น้ำ เอามาลุ้น มาลุ้น ลุ้น ลุ้น พุ้น ลุ้น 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 พุ้น
2 โล 2 โล
2 โล
บาท
10 บาทแล้ว เอา 10 บาทแล้ว
ให้หลานกันน่ะ ไป 3 โล
3 โล
13 บาท
13 บาทแล้ว
จะใส่
โอ้ ได้ค่าเม็ดแตงอยู่
ไปเก็บ ไป
เขาเกิดมาเพื่อเม็ดแตงครับ รับเงินครับ รับเงินนะ รับเงินนำคุณยายเด้อ ถอนสายบัว งามๆ ถอนสายบัว ห่วย รับเงินจั่งใด๋คือยกนิ้วกลางเว้ย เอาไหม
สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด
ขอบคุณครับนำ
สอง
มาแต่บ้านใดล่ะยาย
บ้านเลิง
โอ้ บ้านเลิงเฮานี่ตัวนี้
แม่น บ่ได้ไปไกลเลย
มันมัน มันมัน มันมัน
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 มาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณยังไง ขอบคุณ
จื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้ มึงจำได้อยู่บ่ โอ้ สิเอาเงินไปเฮ็ดหยังให้ถามแนว สิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง สิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง จะเอาเงินไปทำอะไร
ทานตะวัน
ซื้อเม็ดทานตะวัน โอ้
ซื้อองค์วันตัวนั้นไม่โดนแม่
เก็บเงินไว้จั่งใดเบิ่งนะ แบกว่ากันนะ
แบกคือ
แบกคือ
บ่ได้
ฮะ เก็บเงินไว้จั่งใด โอ้ นับจั่งซั่นบ่เงิน เฮ็ดไป เฮ็ดไป โอ้ย เอาละครับพี่น้องครับ สั่นก็ให้รู้บัดนี้ เอา
สอบขับไปเก็บมาไว้ ใส่ไว้
เอาสอบไปไว้ไป เอาสอบไปไว้ บอกว่าแบกกันท่อพญานาคไปขายนำว่าซั่น ได้จักบาทนะ มานับให้เบิ่งกันนะ มานับให้เบิ่งกันนะ ได้จักบาท ได้จักบาท มานับ นับ นับ ออกเสียงด้วย นับ 1 บาท 2 บาท 3 4 5 6 โอ้ย การนับเงิน 7 8 9 10 11 12 13 มาแบะออก แบะออก แบะออก เฮ้ย โอ้ 13 บาท ดีใจปะ ดีใจปะ
ดีใจ
ยกโป้กันนะ ดีใจ โอ้ย สุดยอด
คิดว่าเห็น